เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ มันคือเต็มคักแน่แท้ โอ้ย ลิ้นกระจุมันนี่ โอ้ย โอ้ย เนี่ยก็เสียดายอยู่เด้ โอ้ย ถ้วย 2 ลิตรบ่นี่ คือจะมาเต็มคักแน่แท้
ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งบ่ ตายแล้ว แม่นน้ำยางคือน้ำฝนเนาะนี่เนาะ
อย่าพูดเป็นลางสิ
<laughs> คือจะมาคักมาแน่แท้ ได้การอยู่แนวนี้ ปุ๋ยน้ำตัวนี้ก็ได้การอยู่ ถึงว่ายาง สมมุติว่ายางหน่อยมีดนี่ ก็ได้เงินหลายเติบอยู่เด้อนี่ เอาไปขายนี่ บ่ต้องท่าหกมีดเจ็ดมีดก็ขายได้ค่ะแนวนี้ โอ้ย